สนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรด ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ ปุ๋ยชาลีเฟรด เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ขอประกาศเชิญชวนก่อนนะคะ เชิญชวนลูกหลานชาวนครศรีธรรมราชเนี่ยไปทำบุญศาสตร์เดือนสิบนะคะ
ครับ
พี่นนท์ฝากมาด้วยความห่วงใยนครศรีธรรมราชต้องปลอดภัย ก็ไปทำบุญศาสตร์เดือนสิบด้วยกัน อันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมมาแต่ว่าไปดูจากในเพจของพี่นนท์ได้ค่ะนะคะนครศรีธรรมราช
อืม ครับงานใหญ่งานใหญ่
เอา งานยายสิคนที่อยู่นครนี่ไปไหนตอนไหนก็ต้องกลับบ้านที่ศาสตร์เดือนสิบ
อืม ครับ มีช่วงหลังนะที่ไอ้ไข่นี่ดังดังมากกว่า <laughs> ช่วงหลัง
เอาละ
ครับ
มาดูเรื่องนี้แหละค่ะเราขาดคุณปรีดีดาวฉายเราจะเป็นอย่างไรต่อไป
วันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับถูกตามถามเรื่องนี้แหละครับตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้จะมีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดนะครับที่เรียกกันว่าสบส อันนี้เป็นโครงสร้างการบริหารเศรษฐกิจ ยุคหลังเนี่ยนะครับนอกจากจะมีครม.เศรษฐกิจก็จะมีสบสนี่แหละและในสบสนี่ก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ นายกนี่นั่งหัวโต๊ะแล้วก็จะมีคนนอกเนี่ยนะครับจะมีทางภาคเอกชนนะครับจะมีแบงก์ชาตินะครับสภาหอการค้าคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรก็เป็นกรรมการคนหนึ่งด้วยเพราะอยู่ในกระแสข่าวว่าคุณไพรินทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการคลังคนใหม่วันนี้นักข่าวก็ไปดักรอถามนะครับตอนเข้าไปเนี่ยนายกก็ยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะครับแต่หลังจากนั้นครับปรากฏว่านายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครับประเด็นคุณปรีดีดาวฉายยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง